น้องเดินทางไหน
ร้อนพี่บอก ร้อนสบายดีนะ มีแฟนยัง
ดูดเราไปไปแถวเลยปะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่ด้วยจ้า
สามสิบ ครับ
อร่อยมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี่เจอกันนะครับวันนี้ไปกันเยอะนะ
น้องออกน้องร้องอีกทุ่มอ่ะ
ตีหนึ่งครึ่งนะ
ตีหนึ่งครึ่ง
ร้องคนเดียว
เออไปได้พอดีเลยตีหนึ่งครึ่ง
ได้ครับได้ครับ
มาก็เออ ก็ยังดีกว่าต้นโพอ่ะ one two three หล่อมากครับ one two three
ครับ สวย ร้อนน่าดูสิ
เพื่อผู้ชายเพื่อผู้ชาย
โชคแล้วอ่ะโชคแล้ว เป็นลูกบ้านนี่มั้ยเนี่ย น้ำดื่มตาอ้อยทิพย์ โดนแล้วโดนแล้วหนึ่ง ครับ Happy New Year. See you tomorrow. Everybody. เจอกันนะคะไปด้วยนะ
บล็อกเลย
วันนี้บอกคนนี้ไปด้วยนะ
กลับแล้วนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ไป สวัสดีปีใหม่
ได้ได้
อ่ะมีมีเลย
ไม่ฉันขอลูก
นี่ใหม่
ไปไม่ได้ว่ะ ไปได้เหรอ
แมวมาไม่ได้กลัว
ไปไม่ได้
กินไหน
พี่ลุงให้อะไรอ่ะ
อ๋อไม่
โอ้ดี
ไม่ไปไม่ไป
ไป
โอ้ยน้ำดื่มอ้อยทิพย์ ขอบคุณทุกคนนะครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกันสิบห้าเพลง สิบสามสิบสามบอลสิบสาม
โอ้โห
รถสองเพลงไปเลยจ้า
รถไทยพิเศษเหรอ รถสองเพลง
พรุ่งนี้ไปไหนไปไหนเอาไป
หนู ไปด้วยจะไป
พรุ่งนี้โอ้โห บ๊ายบายไม่ต้องทำอะไรแล้วชมเรือ
จะได้ชม จะได้กินไหมแต่โน่นเนี้ย เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อย บ๊ายบาย
จ๋า
บ๊ายบายครับขอบคุณมากทุกคนเจอกันครับ โอเค เข้ามาครับ